สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีสูตรดีๆมานำเสนอนะครับ สามารถวิเคราะห์บอลได้นะครับ สูตรของ TSHACKER นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสูตรมันวิเคราะห์ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเลือกพรีเมียร์ลีกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเลือกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โอเค เรามาเลือกทีมเลยนะครับ เข้าไปตรงบ้านผลบอลนะครับ ผมจะมาเลือกทีมเชลซีกับนอริชซิตี้นะครับ โอเคนะครับ ทีมเจ้าบ้านก็จะเป็นเชลซีนะครับ ทีมเยือนก็จะเป็นของนอริชซิตี้นะครับ โอเคนะครับ ช่องที่2นะครับเขาจะให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นลำดับบนตารางนะครับเชลซีอยู่ลำดับที่3นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องตารางที่2นะครับ ให้เลือกนะครับ ลำดับ3นะครับนอริชอยู่ลำดับที่20 เราก็ใส่มากกว่านะครับ มากกว่า15นะครับ คะแนนนะครับ เราก็ไปเปิดตารางนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับ โอเค เปิดมาอีกหน้าหนึ่งเราก็มาเลือกนะครับ คะแนนของเชลซีอยู่ที่60นะครับ โอเค ผมก็จะเลือกคะแนน 60 นะครับ ใส่ไปตรงตารางหรือว่าสูตรนะครับ ของนอริชอยู่ที่ 21 นะครับ โอเคนะฮะ ก็เลือกง่ายๆแบบนี้นะครับ ความพร้อมของทีมนะครับ เพื่อนๆ ผมจะใส่ของเชลซีนะครับ ไม่เต็มทีมนะครับ แล้วมาใส่ของทีมเยือนนะครับนอริชซิตี้เต็มทีมนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าเชลซีต่อกี่ลูกนะครับ ผมจะเลือกต่อ 2 ลูกนะครับ โอเค ใส่ 2 ลูกเลยนะครับ คะแนนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมาดูคู่แข่งนะครับ ผมก็จะมาเลือกนะครับ ทีมต่อทีมรองนะครับ แบบนี้นะง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสูตรมันจะคำนวณผลออกมายังไงนะครับ ครึ่งแรกเชลซี 1-0 นะครับ จบอยู่ที่ 2-1 นะ ต่อ 2 ลูกนะครับเชลซีนะครับ โอเคนะครับ โปรแกรมนี้ก็วิเคราะห์ง่าย ๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับเม้นใต้คลิปว่าสนใจหรือว่าทักแชทเข้ามาขอรับสูตรวิเคราะห์จากผมได้เลยนะครับ สูตรตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าใช้ได้สูตรเดียวนะครับ สามารถเจาะระบบได้ถึง 4 ค่ายใหญ่ ๆ นะครับ ให้เราเลือกเล่นนะครับ ใครที่สนใจนำสูตรตัวนี้ไปใช้เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับวิเคราะห์ง่ายๆนะครับ สูตรสามารถเจาะระบบได้ถึง 4 ค่ายให้เราเลือกเล่น จะเป็นสล็อตนะครับ หรือว่าบาคาร่านะครับ หรือว่าคำนวณผลบอลนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ